สวัสดีครับพบกับผมมิสเตอร์ซิเวอร์สำหรับใน part นี้ผมก็จะมาแนะนำเกมใหม่หนึ่งเกม Granado Espada Extreme สุดยอดเกม Multi-Control MMORPG หรือเกมแนว Fantasy MMORPG นั่นเองนะครับ ภายในเกมก็จะมีระบบมากมายและอาชีพที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น Fighter Marketeer Scout Wizard Warlock ระบบท้าประลองและ พี วี พี แบบเป็นทีม บอกเลยว่าความมันของเกมไม่เป็นรองใครแน่นอนนะครับ ณ ตอนนี้เขาก็ได้เปิดลงทะเบียนล่วงหน้าให้เพื่อนๆไปรับของรางวัลมากมาย ในการที่เราจะลงทะเบียนล่วงหน้าเราก็แค่กดที่ PreRegister ที่หน้าเว็บไซต์หลักของเขาได้เลย ผมก็จะทิ้งลิงก์ลงทะเบียนล่วงหน้าไว้ให้เพื่อนๆได้เข้าไปจิ้มกันนะครับ ในการที่เราจะลงทะเบียนล่วงหน้าเพื่อนๆต้องมี ไอ ดี ของ อี เอ็กซ์ อี ถ้าใครยังไม่มีก็เพียงแค่สมัครสมาชิก หรือถ้าใครมีอยู่แล้วนะครับแต่ลืม password เราก็กดที่ลืม password เนาะแต่ในที่นี้ผมสมัครใหม่ให้ดูเลยละกันนะครับกดเข้าเลือกเกม Granado Espada จากนั้นเนี่ยก็ให้ใส่เบอร์โทรของเรา และก็ส่ง โอ ที พี และสำหรับขั้นตอนที่ สอง เราก็เอา โอ ที พี ที่เราใส่เบอร์โทรไปนะครับมาใส่ในช่อง เอส เอ็ม เอส โอ ที พี ได้เลย ถ้ารหัสไม่มาเราก็ทำการส่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ จากนั้นเนี่ยก็ให้เราทำการใส่ ไอ ดี อี เอ็กซ์ อี ตามที่เราต้องการใช้ได้เฉพาะตัวอักษรเป็นพวก A ตัวเล็ก A ตัวใหญ่ และก็ศูนย์ถึงเก้านะครับ ความยาวอยู่ในระหว่าง หกถึงสิบหก ตัวอักษร จากนั้นนะครับทำการใส่หมายเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลัก ใส่ password ที่เราต้องการ และก็ทำการใส่อีเมล และชื่อจริงนามสกุล วันเดือนปีเกิดใส่เพศให้เรียบร้อยด้วยนะครับ จากนั้นทำการกดยืนยันข้อมูล เพียงเท่านี้เราก็สมัครสมาชิกเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว เขาจะให้เราเนี่ยทำการยืนยัน ไอ ดี เกมผ่านอีเมล เพื่อรับสิทธิพิเศษอีเมลด้วยนะครับ เราก็เข้าไปที่อีเมลของเรา นี่เลยครับข้อความก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เราก็กดยืนยันการสมัคร อี เอ็กซ์ อี ไอ ดี เพียงเท่านี้ก็ยืนยัน ไอ ดี เรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราก็มาทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบใส่ ไอ ดี ที่เราสมัครไปกดเข้าสู่ระบบนะครับ แล้วก็เลือกเกมที่เราจะทำการเล่นนะฮะ ต่อมานะครับถ้าเพื่อนๆจะทำการเข้าสู่เว็บไซต์เราก็กดที่เว็บไซต์ตรงนี้นะครับ เขาก็จะพาเรามาสู่หน้านี้ จากนั้นก็กด Pre-Register เพียงเท่านี้ก็ลงทะเบียนล่วงหน้าสำเร็จเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ของรางวัลก็จะถูกจัดส่งไปให้ในช่วง โอ พี ที เลยนะครับผม และในส่วนของของรางวัลที่เราจะได้รับนะครับก็จะมี Collection Heaven Character Card Box หนึ่ง อี เอ หนึ่ง ชิ้นด้วยกันนะครับต่อมาสุราสำหรับงานเลี้ยง สิบ อี เอ ด้วยกัน อย่างที่สาม Steroid Liquor กิจกรรมได้ถึง สิบ ขวดด้วยกันนะครับ ขวดฟ้าแบบนี้ ของรางวัลชิ้นที่สี่ Triumph Record for Event สิบ อี เอ ด้วยกัน ของชิ้นที่ห้า การ์ด อี พี จี เวโทลัส สามสิบ อี เอ ของแบบที่หก การ์ด อี พี จี Expert สามสิบ อี เอ ด้วยกัน ของชิ้นที่เจ็ดนะครับก็จะเป็นการ์ด Voucher สามสิบ วัน สาม อี เอ ของชิ้นที่แปดก็จะเป็น Armor Voucher สามสิบ อี เอ ด้วยกัน และนอกจากนี้ก็ยังมีโบนัสไอเทมปลดล็อกทุกกิจกรรมตะลุยรับไอเทมฟรี เงื่อนไขแรกนะครับเพียงแค่เราเนี่ยทำการลงทะเบียนล่วงหน้าสำเร็จ เงื่อนไขที่สอง เล่นมินิเกมครบ สิบ ครั้ง เราก็กดเข้ามาที่มินิเกมตรงนี้เลยครับเขาก็จะพามาสู่หน้านี้ มีเขียนบอกเลยนะ เล่นมินิเกม สิบ วันขึ้นไป รับคู่มือการต่อสู้ระดับกลาง สิบห้า วัน หนึ่ง อี เอ หรือ หนึ่ง ชิ้น ผู้เล่นแต่ละคนจะได้รับ สิบ เกมต่อวัน วิธีเล่นนะฮะก็กดเข้าไปนะครับ เล่นมินิเกม จากนั้นนะครับก็กด สตาร์ทฮะ การเล่นกิจกรรมแบบนี้เขาก็จะมีเสียงดนตรีด้วยนะครับ เดี๋ยวผมลองกดดูก่อนนะ อ่า เราก็เลือกการ์ดที่เราจะทำการกดเปิดนะฮะ อืม เปิดไปนะครับ ก็ <laughs> ง่ายๆจับคู่นั่นเองนะครับ ใช่ไหมเนี่ย อ๋ออันนี้ โอเคนะครับ กดไปนะครับ อ่ะ อันนี้ ไม่นะ หมดแล้วเออเราได้หกร้อยพาร์เพลงเท่านั้นเองนะครับ เรียกว่าการจับคู่แบบนี้ก็ต้องอาศัยดวงด้วยเหมือนกันนะครับเนี่ยเพราะว่าเราเปิดไม่เจอการ์ดตามที่เราต้องการเลยนะครับ เสียใจ แต่เพียงเท่านี้เราก็เล่นกิจกรรมเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าการเข้าร่วมหนึ่งวันเขาก็จะนับเป็นหนึ่งครั้ง ซึ่งถ้าเราอยากได้ของรางวัลเราก็ควรที่ต้องเล่นให้ครบสิบครั้งนั่นเองนะครับ กิจกรรมต่อมาให้เราเนี่ยชวนเพื่อนห้าคน ชวนเพื่อนครบห้าคนรับไอเทมไปเลย ซึ่งตอนนี้ผมได้ชวนเพื่อนไปแล้วนะครับศูนย์คนด้วยกัน ซึ่งการชวนเพื่อนนะครับเราก็จะได้คู่มือแท็กติกระดับกลาง สิบห้า วัน หนึ่ง อี เอ ด้วยกันนะครับ ของรางวัลจะได้รับหลังจากเกม เปิดให้บริการเต็มรูปแบบ ส่วนการที่เราจะชวนเพื่อนนะครับ ก็ให้เราเลื่อนลงมานิดหน่อยนะครับ scroll เมาส์ก็ได้เลื่อนนิ้วลากก็ได้นะครับ แล้วก็กดที่ชวนเพื่อน จากนั้นนะครับเพียงแค่ทำการ Copy Code ตรงนี้ แล้วก็ไปทำการส่งให้เพื่อนนะครับ ส่งให้ทางไหนก็ได้นะให้เขากดหลักๆเลยก็คือเราจะเอา ห้า คนนี่แหละ หรือเพื่อนๆจะกดที่ลิงก์ของผมก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ที่ใต้ล่าง description นะครับ แล้วก็เงื่อนไขต่อมานะครับเขาให้เราเนี่ยติดตาม Facebook แล้วก็กดที่ follow ตรงนี้นะครับ เขาจะเลื่อนมาสู่ข้างล่าง ติดตาม Facebook ไม่พลาดทุกข่าวสาร รับอาหารสัตว์ ห้าสิบ อี เอ กดเข้าไปที่ติดตาม เขาจะพาเพื่อนๆมาเด้งสู่หน้าเมนูนี้นะครับ ก็กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับ นี่ครับ กดติดตามเสร็จเงื่อนไขก็จะครบปลดล็อกไปสอง เหลืออีกสองอย่างที่เราต้องปลดล็อก และไม่ใช่มีแค่กิจกรรมเพียงเท่านี้นะครับ ผมก็ยังมีนี่เลย ร่วมทีมลงทะเบียนเป็นกลุ่มรับไอเทมฟรียกกิลเขาให้เพื่อนๆเนี่ยทำการสร้างกิลด้วยกันนะครับผม เมื่อเรามาสู่หน้าเมนูนี้เดี๋ยวเรามาดูเงื่อนไขการเข้าร่วมกิจกรรมกันสักหน่อยดีกว่านะครับ ผู้เล่นที่ต้องการเข้าร่วมกิจกรรมต้องลงทะเบียน Pre-Register ผ่านระบบปกติมาก่อน ไอ ดี สามารถลงทะเบียนได้ ไอ ดี เดียวเท่านั้น หากเข้าร่วมกิจกรรมกิล Pre-Register จะไม่สามารถเปลี่ยนกิลหรือเข้าร่วมกิลใหม่ได้อีก สามารถกดรับไอเทมได้เพียงหนึ่งครั้งต่อหนึ่ง ไอ ดี ที่มาจากการลงทะเบียนเข้าร่วมกิจกรรมเท่านั้น เงื่อนไขต่อมานะครับไอเทมของรางวัลทั้งหมดจะถูกส่งเข้าไปใน ไอ ดี ที่ลงทะเบียน ถัดมาอีกนะครับหัวหน้ากิลไม่สามารถเข้าร่วมเป็นสมาชิกกิลอื่นๆได้ และก็ตรงนี้สำคัญเลยนะครับไม่อนุญาตให้ใช้ชื่อกิลที่มีความหมายคำไม่สุภาพ หรือคำที่ส่อเจตนาแอบอ้างถึงบริษัทรวมถึงการละเมิดทางกฎหมายศีลธรรม จริยธรรมของไทย หากพบว่ามีการกระทำผิดทางทีมงานขอสงวนสิทธิ์ในการยกเลิกของรางวัลกิจกรรม นี่ก็จะเป็นเงื่อนไขนะครับในการเข้าร่วมกิจกรรม เมื่อเราอ่านเสร็จแล้วนะครับหรือเรารู้แล้วนะครับเราก็กดสร้างกิลด์เมนูถัดมาที่เราต้องเจออีกนะครับก็จะเป็นแบบนี้เขาให้เราเนี่ยสร้างรูปก่อนนะครับ <laughs> รูปกิลด์ที่เราต้องการว่าเราจะเลือกรูปไหน ก็มีให้เลือกถึง สิบสี่ รูปด้วยกันเลยนะครับทั้งตัวละครผู้หญิงตัวละครผู้ชาย แบบนี้ผมจะเลือกอันไหนดีเนี่ยงั้นเดี๋ยวเลือกเป็นแบบนี้ไปก่อนละกันนะครับจากนั้นเนี่ยก็ให้เราใส่ชื่อกิลด์ผมใส่เป็นมิสเตอร์ซิลเวอร์ละกันนะครับแล้วก็คำทักทายเป็นสวัสดีชาว เอ็ม อาร์ เอส แล้วก็ให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ กดทำการยืนยัน เพียงเท่านี้กิลก็ถูกสร้างเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่ครับผมกิล เอ็ม อาร์ เอส ข่าวสารจากกิลสวัสดีชาว เอ็ม อาร์ เอส ซึ่งถ้าใครอยากจะเข้าก็สามารถเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมกด Copy อันนี้เป็นกิลที่เราเอาไว้รับของรางวัลเท่านั้นนะครับ ส่วนของรางวัลในการสร้างกิลหรือสร้างกลุ่มแบบนี้นะครับ เราจะได้ของรางวัลอะไรบ้าง นี่เลยครับ ของรางวัลลงทะเบียนกิล สามถึงห้า คน เข้าร่วม โอ พี ที ออนไลน์ช่วง โอ พี ที ภายใน เจ็ด วัน รับน้ำยาอีเวนต์นะครับอย่างละ สิบ ขวดด้วยกัน ของรางวัลต่อมาเลเวลตระกูลถึงเลเวล สิบห้า ภายใน เจ็ด วัน รับของรางวัลเพิ่มเติมไปอีกนะครับ ก็จะมีโซคิตตันอีเวนต์ให้ถึง สามสิบ เม็ด บัตรพาร์ทหนึ่ง day นะครับ หนึ่ง ชิ้น แล้วก็เหรียญอีเวนต์อีก ห้าสิบ เหรียญด้วยกันนะครับ ต่อมาเลเวลตระกูลถึงเลเวล ยี่สิบ ภายใน เจ็ด วัน รับไอเทมที่อัปเกรด ยี่สิบ ชิ้น Home Premier Service Event เจ็ด วัน อันนี้รับไปอีก หนึ่ง ชิ้นนะครับ แล้วก็ของรางวัลในการลงทะเบียนกิลหกคนขึ้นไป รับของรางวัลเพิ่มเติมไปอีกนะครับ ก็จะเป็นพวกน้ำยา เพิ่มเลยก็คือจะเป็นอาหารสัตว์ได้ถึง หนึ่งร้อย ชิ้นน่ะ มากกว่าการถูกใจเพจอีก <laughs> แล้วก็ทำเลเวลตระกูลถึง สิบห้า ภายใน เจ็ด วัน รับของไปอีก สาม อย่างด้วยกันนะครับ แล้วก็ถ้าเลเวลตระกูลถึงเลเวล ยี่สิบ ภายใน เจ็ด วัน เขามี Red Devil Wing Event เจ็ด วันให้เรา หนึ่ง ชิ้นด้วยกัน ซึ่งจะเท่ขนาดไหนเนี่ย เดี๋ยวเราต้องไปรอดูในเกมนะครับ เก็บเลเวลตระกูลให้ถึงเลเวล ยี่สิบ นะครับผม และนี่ก็จะเป็นกิจกรรมลงทะเบียนล่วงหน้าของเกม Granado Espada Extreme เรียกได้ว่ามีกิจกรรมมากมายให้เพื่อนๆไปรับของรางวัล เป็นกิจกรรมดีๆทั้งนั้นรับของฟรีแบบนี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับ และบอกเลยว่าเกมนี้มันหนึ่งใจแน่นอน ถ้าเพื่อนๆชอบเกมแนวนี้นะครับ ก็ไปลองสัมผัสบรรยากาศภายในเกมกันดูได้นะครับสำหรับลิงก์ลงทะเบียนล่วงหน้าผมก็จะใส่ไว้ที่ใต้ล่าง description สามารถไปลงทะเบียนล่วงหน้า และไปกดถูกใจเพจ เพื่อติดตามข่าวสารข้อมูลเกมกันต่อได้เลยนะครับ ยังไงสำหรับ part นี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะครับที่เข้ามารับชม ถ้าชอบยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe หน่อยนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ part หน้า part นี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมไปแล้วครับ